สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงขั้นตอนการทำเข่งที่ไม่มีก้นเพื่อเอาไว้หมักใบไม้กับเศษอาหารให้มันเป็นปุ๋ยเผื่อจะไปใส่ต้นไม้จะได้งอกงามดี ไม่ต้องไปซื้อแล้วมันก็ไม่มีต้นทุนแล้วก็ขายใบไม้เพราะที่สำคัญ แถวนี้นี่ใบไม้ค่อนข้างเยอะแล้วก็กวาดทิ้งกวาดขว้างแล้วคนที่นี้ โอ้บอกเลยว่าเสียดายเขาชอบเผา <laughs> ผมรู้สึกว่าเผาแล้วเสียดายเสียดายเอามาเป็นปุ๋ยดีกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีแนวความคิดว่าอยากจะทำและที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ไม้ไผ่ที่นี่เนี่ย คนที่นี่เขาอยากให้ไปตัดมันไม่มีต้นทุนเขาบอกไปตัดฟรีไม่คิดตังค์หรอกนะ <laughs> ไปตัดได้เลยเหตุผลก็คือที่อยากให้ตัดเพราะว่าต้นไม้ไผ่ที่นี่เขาค่อนข้างเป็นธรรมชาติเขาไม่ได้ดูแลอะไรมันก็จะเป็นกอใหญ่ๆต้นสูงๆมันก็จะแบบพอสูงมากมันก็จะไปบังแดดต้นไม้ที่เขาปลูกมันก็ทำให้ต้นไม้ที่เขาปลูกมันงอกงามได้ไม่ดีอย่างที่เขาอยากได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นไผ่มันก็ เขาจะรื้อเขาก็เสียดายเขาก็ช่วยไปตัดหน่อยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันไม่มีต้นทุนมันฟรีแต่ไอ้ตรงนี้ที่เราทำเนี่ยมันไม่มีต้นทุนเรื่องไม้หรอกแต่มันมีต้นทุนเรื่องเวลากับแรงงานที่ต้องทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเสียเวลาหน่อยอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เราใช้ ที่ใช้ไม้ไผ่ก็เพราะ มันจะได้ย่อยสลายและกลายเป็นปุ๋ยพร้อมกับปุ๋ยไปก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเพราะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่หว่าอะไรเงี้ยถ้าจะให้พลาสติก เป็นตะเข่งพลาสติกเป็นตะกร้าพลาสติกอย่างเงี้ยโอ้โหพี่ มันไม่ลดโลกร้อนเลยมันพอพลาสติกมันเริ่มกรอบเริ่มเปื่อยมันก็แตกแล้วมันก็กลายเป็น ผมว่ามันเป็นขยะในดินนะอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็จะเป็นลวดเป็นอะไรก็สนิมก็กินหมดนะมันก็มีอย่างเดียวที่ผมนึกได้ก็เรื่องไม้ก็ไม้ไผ่เนี่ยมันง่ายดีนะก็มาสานอะไรอย่างเงี้ยนะ เมื่อจะลงมือทำก็อย่างแรกเลยก็คือต้องไปเอาต้นไผ่ก่อนสังเกตว่าไผ่ที่นี่เขาเป็นกอแบบ ธรรมชาติไม่ได้มีใครไปดูแลปลูกตัดแต่งอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็จะรกๆหน่อยมีหนามพงหนามไผ่ค่อนข้างน่ากลัวเวลาเดินเข้าไปนี่ก็ทิ่มตำชุกชักชุกชักชุกชักก็อาจจะเจ็บตัวได้ถ้าไม่ระมัดระวังไว้เวลาเข้าไปก็ต้องเอามีดตัดสางไปอันนี้ก็ให้พ่อตานำพาไป ตัดโอ้ยแข็งแรงสุดๆตัดโจ๊ะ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 เขาต้องแต่ที่นี่เขามีวัฒนธรรมในการไปตัดไผ่ก็ต้องปีนขึ้นไปบนกอไผ่เพื่อไปตัดเพราะมันจะได้ เขามีความรู้สึกว่าเขาไปตัดเข้ามาบนสูงๆอย่างเช่นเขาปีนไปได้4 เมตรตัด4 เมตรแล้วมันจะร่วงลงมาตักอยู่ที่พื้นต้นไผ่นะจากนั้นแล้วก็เอาตัดอีก เขาก็จะได้ไม้ไผ่ลำประมาณสัก 3-4 เมตรอย่างที่เขาอยากได้ตัดตัดตัดไปเรื่อยๆส่วนที่มันเป็นจากพื้นจนถึงที่เขาเหยียบเนี่ยเขาไม่ตัด ที่ไม่ตัดเพราะ1มันหนา2ก็คือเอาไว้เหยียบขึ้นในครั้งต่อไปเวลาทำงานในการขึ้นไปเอาไม้ไผ่มันก็จะใช้อันเนี้ยในการเหยียบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นหลักคิดอีกแบบนึงนะที่ผมก็ คนเมือง ไม่เข้าใจเท่าไหร่หลังจากนั้นเราก็ ตัดไม้ไผ่เสร็จเราก็เริ่มขนขนเสร็จแล้วเราก็ จากนั้นเราก็ทำการขนขึ้นรถลากเพราะเราเอารถลากมาได้เหตุผลก็คือรถลาก ก็ได้มันไม่ได้จำเป็นต้องเอารถอื่นมาหรอกเพราะมันอยู่ใกล้บ้านไม่ได้อยู่ไกลบ้านอย่างที่บอกก็คือกาไผ่ที่นี่มีไม่น้อยก็มีแต่คนให้นะจากนั้นเราก็ลากเอากลับไปลากกลับไปทีนั้นเราก็เอาไปลงจากรถเพื่อเตรียมทำงานในขั้นต่อไป
หลังจากนั้นก็นำไม้ไผ่มาผ่าโดยเอามีดโต้ ฟันลงไปแล้วก็เอาไม้เคาะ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 ไม่ได้มีอุปกรณ์เครื่องมืออะไรบ้านๆเลยพี่นะเคาะผ่าเอาผ่าไปเรื่อยๆ ผ่าเป็น4ส่วนแล้วนั้นก็ดูว่าขนาดมันใหญ่ไปไหมถ้ามันใหญ่ไปก็ผ่าลงไปอีกให้ไม้ไผ่มีหน้าความกว้างอยู่ประมาณสัก6 หุนถึงนิ้วหนึ่งอะไรประมาณนั้น จากนั้นก็เอาอีโต้ ตัดแต่งตรงช่วงข้อตาให้มันเรียบร้อยขึ้นแล้วก็เอาอีโต้เนี่ยค่อยๆผ่าฝานไม้ไผ่ที่เราได้เนี่ยให้มันมีขนาดบางหน่อยไม่งั้นมันจะหนาหนาแล้วสานไม่ได้ก็บางหน่อยประมาณสัก2 มิล 3 มิลประมาณนั้นนะแล้วนั้นก็หาไม้ไผ่ที่เล็กๆมาดึงผูกให้เป็นวงกลม วงขนาดที่เราต้องการแล้วก็หาไม้ไผ่ มาขนาดสักนิ้วครึ่ง2 นิ้วมา ทำปลายให้แหลมแล้วก็ตอกปักหลักลงกับพื้น ให้เป็นวงกลมขึ้นมา
หลังจากนั้นเราก็เริ่มทำการสานโดยเอาไม้ไผ่ที่เราฝานบางเอาไว้เอามาเริ่มทำการสาน ระหว่างปลายของไม้ไผ่แต่ละเส้นแต่ละเส้นเนี่ยเราก็จะสไลด์ให้มันบางกว่าปกติลงไปสักหน่อยหนึ่งเพราะเวลาเราสานทับกันซ้อนกันเพื่อรัดมันเอาไว้เนี่ย มันจะได้ไม่นูนหรือหลุดออกมาหลังจากนั้นเราก็สานไปเรื่อยๆสานไปเรื่อยๆจนมันถึงข้างบนเมื่อถึงข้างบนแล้วเนี่ยเราก็หาไม้ไผ่ประมาณสัก2 หุนสี่เหลี่ยมเหลาให้มันลบคมหน่อยสัก8เส้นก็สานล็อกลงไปอีกชั้นหนึ่ง ให้มันแน่น หลังจากนั้นเราก็ไปเอาไม้ไผ่อีกส่วนหนึ่งยาวประมาณฟุตหนึ่ง เสี้ยมปลายหนึ่งให้แหลมอีกข้างหนึ่งที่มันเป็นข้อของไม้ไผ่มันจะเป็นชิ้นไม้ไผ่ออกมาเนี่ยก็เราก็ไม่เซาะมันทิ้งไปเพราะว่าเราต้องการจะเอาไอ้ที่มันยื่นออกมาเนี่ย ตีล็อกลงไปให้ ไม้ไผ่มันไม่หลุดออกมาเราก็กดล็อกลงไปแทบทุกช่องเลยมันจะมีช่องว่างช่วงระหว่างเสาแต่ละอันแต่ละอันจะมีช่องว่างให้เราสามารถเอาไม้ชิ้นเนี้ย เสียบตอกลงไปตอกลงไปล็อกเอาไว้ทุกๆช่องเพื่อให้มันอยู่แน่นแล้วก็ไม่หลุด ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จสิ้นใช้งานได้เรียบร้อยดีอันนี้ก็เป็นการเหลาไม้ไผ่ช่วงสุดท้ายที่เราจะเอาไปตอก แล้วเราก็เอาไปตอกลงไปจบ หลังจากสานเสร็จแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ เอาไว้หมักใบไม้บักเศษอาหาร เอาไว้ทำเป็นปุ๋ยให้เราไว้ใช้งานใช้การ ผมไม่รู้มันเรียกว่าอะไร แต่ถ้าว่าถามผู้เฒ่าผู้แก่ที่นี่เขาเรียกสิ่งที่ผมทำขึ้นมากับพ่อตาอย่างเงี้ยว่า กระช่อม มันก็มีหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละเอามาฝากกัน แล้วค่อยเจอกันในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ